นะคะเราพาคุณผู้ชมมาอยู่กับงานชุดเครื่องเสียงกันบ้างนะคะ
ใช่ครับ
อยู่กันกับรถมินิ R60 จะบอกว่าเป็นชุดก็ไม่ได้นะ
ใช่แล้วครับ
เพราะจริงๆแล้วลูกค้าต้องการติดตั้งแค่รายการเดียว
ใช่แล้วครับ
ก็คือต้องการเพิ่มเสียงเบสถูกต้องไหมป่ะทีนี้คุณต้าคุยกับลูกค้าแล้วยังไงกันบ้างเล่าหน่อย
ใช่แล้วครับ ก็ลูกค้าอยากได้เบสเพิ่มขึ้นนะเราก็
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ตรงประเด็นเลยก็คือเพิ่
อืม
มเบสนะครับเพิ่มเบสหรือเพิ่มซับวูเฟอร์เรานี่แหละนะครับ
เพิ่มเบส ค่ะ
อันนี้ที่เราเลือกนะครับเป็น Active Subwoofer นะของ Bostwick
ค่ะ อืม
เป็นตัว 11 นิ้วนะก็บอกแล้วตอนนี้เสียงค่อนข้างที่จะดีมากๆเลย
ค่ะ อืม
ดีแบบดีเลยแหละเหลือๆเลยแล้วก็มี
อ่า
power amp ในตัวด้วยคือเราไม่ต้องใช้อะไรเพิ่มเลยก็คือ
อ๋อใช่
มีชุดเนี้ย
ตัวเดียว เลย
Active Sub เขาเรียกเรียกว่า Active Subwoofer
อ่า
ของ Bostwick อ่ะแล้วก็ติดตั้งไปตัวเดียวนี่แหละครับ
อ่า จุดเด่นเขาเป็นยาเป็นซับหลุมยางอะไหล่ด้วย
ซับหลุมยางอะไหล่ใช่
ก็คือติดตั้งแบบในพื้นที่ที่เขาเรียกว่าอะไร พื้นที่ที่จำกัดได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อย่างคันนี้คุณต้าเลือกติดตั้งตรงไหน
นี่ครับช่องเก็บภาระ ช่องเก็บสัมภาระท้าย
ช่องเก็บสัมภาระท้ายนะคุณต้าพูดผิดพูดถูกแล้ว
เดิมๆมันจะเป็นอย่างนี้
อ่ะปิดไว้อย่างนี้
อ่า ใช่ครับ
นี่แล้วเราก็วางของไว้ด้านบนนี้นะคะ
ใช่ครับ
ทีนี้พอเปิดไปด้านล่างเขามีช่องเพิ่มก็ติดตั้งอยู่ในบริเวณนี้
ปึ๊บนี่ ของก็เก็บข้างๆได้อยู่ครับเหมือนเดิมอันนี้แป้นเนี่ยจุดยึดเนี่ยเราทำขึ้นมาใหม่นะไม่มีการเจาะรถเจาะตัวถังนะ
อืม ค่ะ อ่า
อันนี้เป็นสูตรของทางร้านเนาะว่าเราจะทำ
ค่ะ
adapt ขึ้นมาเพื่อให้มีจุดยึดตัวเนี้ยให้มันแน่นหนานะครับเพื่อให้
ค่ะ ค่ะ
sub อ่ะมันเสียงมันออกมาได้ดีกว่านะเนี่ยเสร็จแล้วก็ปิดไว้อย่างนี้แหละแล้วก็ใช้งานแบบนี้ได้เลย
ค่ะ โอเค นี่ ได้ ฉันขอเข้าไปลองฟังเสียงหน่อยได้ไหมเหมือนว่าต้องไม่ธรรมดาแน่เลย
ได้ครับไป
เพราะว่าด้วยความที่ห้องโดยสารเขาไม่ใหญ่มาก ถูกไหมเนาะเดี๋ยวมันปิดให้ค่ะไปคุณต้าไปด้านนู้นเลย
ใช่
ปิดประตูแล้วขึ้นรถได้เลยค่ะไปด้วยความที่ห้องโดยสารเขาไม่กว้างมากอ่ะ แล้วก็ตัวซับเนี่ย มีเขาเรียกอะไรมีแอมในตัวอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะฉะนั้นคุณภาพเสียงน่าจะดีปะเราลองฟังกัน
ใช่ครับ
มาคุณต้าเปิด test ซิ
รีก่อนรีก่อน
ตัวปรับอยู่ตรงไหนคะ
นี่ครับ
ผู้ชมเห็นใช่ไหมตรงที่มือคุณต้าจับค่ะ ของ ปรับให้คนขับสามารถ
เหลือครับ
ว้าว
เดี๋ยวเราเปลี่ยนเพลงนิดนึง เพราะวันนี้มันเล่นเล่นวิเล่นเครื่อง
<laughs> อันนี้เป็นเพลงแดนโดยเฉพาะ นี่เป็นเพลงแดนโดยเฉพาะ ค่ะ เมื่อกี้เป็นเพลงแนวสไตล์เบสแรงๆก็เบสมาอย่างกระจุยกระจายเลยพร้อมแดนเลย อันนี้ก็จะเป็นเพลงที่เสียงเบสนุ่ม
ใช่
เพราะนะ ชอบ ว้าว โอ้ยอยากจะทำยังไงให้คุณผู้ชมได้ฟังเสียงได้ยาวๆบ้างเนาะ ได้เท่านี้เราคุณต้าปิดก่อนเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เอาเป็นว่า
เดี๋ยวคลิปลงไม่ได้
คือจริงๆคือเคยบอกว่าคือเคยลงอย่างเงี้ยบันทึกแบบยาวมากฟังเพลินปรากฏว่าโดนปิดเสียงยกคลิปจ้า
ใช่
ไม่รู้จะทำยังไงต่อเลยจ้าก็เอาเป็นว่าหวันขออนุญาตไปให้ฟังประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนสนใจนะ อยากจะอัปเกรดเครื่องเสียง อยากจะอัปเกรดลำโพง หรือว่าอยากจะได้ฟังเพลงแนวไหนอะบางทีเราต้องคุยกันเขาเรียกว่าอะไรนะคะ บางทีเราต้องคุยกันเยอะเนาะ มีรายละเอียดปลีกย่อยที่ต้องถามเยอะ
ใช่ครับ
เช่น อยากได้แนวเพลงแบบไหน อยากได้ฟังเพลงยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากจะเพิ่มอะไรงบประมาณยังไง มีแบรนด์ในดวงใจโอ้โห มีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะฉะนั้นถ้าสะดวกยังไงเข้ามาคุยกันที่ร้าน
ใช่ครับ ใช่แล้วครับ
เนาะจะได้คุยรายละเอียดกันเยอะแล้วก็แนะนำสินค้ากันได้ถูกต้องอย่างคันนี้ค่ะโอเค
ใช่ครับ
ถ้างั้นฝากไว้ประมาณนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ครับผม